แม่เท่าพี่น้องเนาะงามงามพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดวัวงามพอดี ชุดหนึ่งพี่น้องเนาะ <laughs> ลูกตัวใดโอ้มาเบิ่งหอยปีตัวพี่น้องสายเลี้ยงหอยปี สวัสดีครับ หอยปีใดตัวใดมา โอ้มาหาเบิ่ง กระย้อนเพิ่นเฝ้าพี่น้องงัวงามงามหอยปีเฝ้าเลย <laughs> เพิ่นเปิดไปจังใดตัวนี้ โอ้ยงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากไสเนาะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่น โอ้บ่จากตาการเพิ่นพี่น้องอุ้ยงัวงาม งัวงามอีหลีพี่น้องสายพันธุกรรมสุดยอดเลยพี่น้องเนื้อหนังตนโตงามอีหลีสองตัวพี่น้อง เพิ่นกำลังมาเบิ่งเพิ่นกำลังมาต่อรองงามอีหลีพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอด น่าสนเนาะห้อยปีเนาะน่าสนมันงามมาจากไสก็ลูก บ้านใดฮึ
ตะการครับ
บ้านใดฮึ
บ้านที่สุขครับ
บ้านศรีสุขเนาะลาดสมดีศรีสุข
แม่นแม่น
กุศกรบ้านเฮา อยู่บ้านเดียวกันเด้เฮาตัวนี้เป็นแม่บ่
บ่ครับแตงัวมันอยู่น้ำกัน
โอ้งัวอยู่น้ำกันสามตัว
ได้เอาล้อมาแม่แม่มันขายไปละ
หรือสองตัว
ยังสองตัวแดง
โอ้ยังสองตัวแดงตัวนี้ขายไปเท่าไหร่
ขายสามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไหร่ลูก
สามหมื่นห้า
สามหมื่นหาเป็นขายไปแล้วอันนี้เหลือตัวใดบันเท่าไรตัวใด
ยังสองตัวแดง
ตัวละเท่าไหร่ลูก
คู่นี่ตัวละสามหมื่นกว่าครับ
สามอย่างฮึ
ตัวนี้สามสามตัวนั้นสามห้า
โอ้สามสามสามหาลูกพ่อใดหูบ่ลูก
ตัวนี้สามหนึ่งครับตัวนั้นเจ็ดสอง
โอ้ตัวนี้สามหนึ่งเจ้า เค เอฟ สามหนึ่งตัวนั้นเจ้าสีประดูเนาะ เค เอฟ เจ็ดสองพี่น้องลูกพี่ลูกน้องพี่น้องอุ้ยเป็นตัวโตงามพี่น้องเนาะ สามอย่างก่อนละดิ สามสามตัวนั้นสามห้าโอเคสามสามสามห้า อุ้ยอันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งตัวนั้นลูกเจ้าสีประดูพี่น้อง เค เอฟ เจ็ดสิบสองงามคือกันพี่น้องเนาะงามคือกันทั้งสองพี่น้องเนาะเป็นง่วงงามเพิ่น มันเกิดจากแม่สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงามงามมาจากบัน ราชสมดีราชสมดีศรีสุขกุศกรเฮาพี่น้องเนาะตาการพืชผลบุราชทานเป็นง่วงงามขั้นแต่งเขาไห้นี่โอ้ยสุดยอดอันนี้เอาไปแต่งเขาเอาเนาะ
แม่น
เอาไปแต่งเขาเอากำลังได้อายุแต่งเขาได้เลยพอดีพี่น้องสามสามสามหาเป็นง่วงงามเพิ่น อุ้ยสุดยอดสุดยอดง่วงงามเพิ่นพี่น้องมาจากราชสมดีศรีสุข เอ้าขออนุญาตเบอร์โทรลูกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านทุกบ้าน <laughs> ง่วงงามผ้าผีผ้าน้องโอ้บ่มีหยังบ่มีเงินจักบาท <laughs> มันแล้วบ่
ขายขาดทุน
ว้าย
ขายแปดพันหา
โอ้ป่ะ
งัวหมื่นสาม
โอ้ยตายยินดีด้วย
ยินดีด้วย
ถือเลขตัวเมื่อวานนี้โอเค
เก้าสิบสอง
จุด
จุดห้าศูนย์ดอนยะลาเรดิโอบ่เปิดแต่เพ่งศาสตร์กับเพ่ง ตอนนี้กันแสง
โอเคขอบคุณมากบ่าวคมสันโอเคครับผมข้าวค่ายบ่าวคมสันอ่ะมาสวัสดีครับพ่อพี่น้องไม่เนาะพี่น้องเปิดคลิปอ่าบานสว่างงามผ้าพี่ผ้าน้องออกเลาะออกส้มบรรยากาศการซื้อการขายงวดตลาดนั้นโคกระบือบ้านเชียงหวางเพื่อเมืองจังหวัดยโสธรเศร้ามื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะแต่ว่าฝนตกพึ่งเศร้าเลยพี่น้องบรรยากาศจึงสี่ละพี่น้องเละๆเนาะพี่น้องเนาะจึงได้กะสิพยายามพาพี่พาน้องออกเลาะออกชมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิงหอยยุ่นเพิ่นกำลังมาต่อรองลูกสาวตัวนี้ อ่ะอ่ะ พอยุ่น
ลูก
พอยุ่นพอยุ่นสิมาเอาลูกสาวบ่ สิมาเอาลูกสาวเป็นบ่
แม่นแม่นแม่นว่าสิมาลูกสาว
อ้าว เพิ่นเพิ่นห้องหมื่นเดียว
สองหมื่น
เนี่ยแม่นจะว่า <laughs> อ่ะ ห้อยยุ่นสิให้ตัวใดใดงามงามนี่เอ้า
ให้หมื่นสาม
โอ้ห้อยยุ่นสิให้หมื่นสามมันสิเหลือแม่อยู่หมื่นเจ็ดผู้ในบาทนี่
เหลือแม่อยู่หมื่นสาม
โอ้สิเหลือแม่หมื่นสามตัวนี้ก็ต้องหมื่นเจ็ด
แม่บอยเว่าไปซื่อๆดินี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ แต่ว่างามเนาะห้อยยุ่นเนาะ
แต่ว่า
งัวหน่อยตัวนี้งามงามพี่น้องเนาะหึ
บิดหัวขาขาเหี่ยน
มา
กับแม่เนาะกับแม่
เออแม่มันได้แม่มันแต่ว่าต้นโตหุ่นดีดีพี่น้องเนาะ
มันหัวไทยเนาะ ถ้าต้นโตลำโตมันดี
อ่าลำโตดีหุ่นดีงัวหน่อยตัวนี้ขั้นเพิ่นเปิดขายไว้เพิ่นก็เปิดไว้ประมาณ
เอานี้จากแม่นไปต่างหาก แม่ใหญ่เพิ่นว่าเด้เพิ่นเอาไปนี่
<laughs> แม่แล้วแม่บางใหญ่แล้ว
ยี่เขากับบ่เสือได้ท่านเบิ่งขามาแล้ว
<laughs> อ่ะ
เบิ่งแข้งขามาแล้วมันเป็น
นี่คืองัวหอยยุ่นกำลังมาต่อรองกับเพิ่นอ่ะมันมาได้หอยยุ่นได้ขายจากโตแล้วมื้อนี้
จ้าจ้าจ้าบ่บ่บ่ได้ข่อยบ่ได้ฮอดรถมาบ่ได้มื้อนี่ฟรีออกบ่ได้เลย
โอ้ โอ้ มันเป็นอย่างโอนฟรีโอ้มันฝนตกอ่ะทักทายในหอยเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวงามดีตัวหนึ่งพี่น้องแม่ลูกงามๆพี่น้องเนาะหอยบ่าวคมสันกำลังมาต่อรองอยู่ บ่าวคมสันมาต่อรองเพิ่นพี่นะโอ้ลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะโอ้ย ลูกสาวเพิ่นอีกตัวหนึ่งพี่น้องเป็นงัวแม่บักใหญ่โครงสร้างร้อยห้าห้าร้อยห้าสิบห้าบวกลบเกือบร้อยหกสิบแต่ว่าลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ยลูกสาวเพิ่นมาโพดพี่น้องลูกสาวสวยครับ เลี่ยมตัวสุดยอดเลยลูกสาวเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะงามเดี๋ยวไปขออนุญาตเพิ่นทางพุ่นเพิ่นกำลัง คุยกันอยู่เจ้าของเพิ่นอยู่เพียง ขออนุญาตครับ แม่ลูกเปิดจังไดอุ้ย เจ้าของงัวงามอยู่นี่ตัวนี้อุ้ยสุดยอดสุดยอด สี่สิบห้ามาอ่อนซ่อนลูกสาวเพิ่นพี่น้องน้อยสวยสวยลูกสาวสวยมากเลยแม่โค้งสร้างบักใหญ่พี่น้องเนาะอันนี้ประมาณลูก สามพี่น้องลูกสาม สี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้เนาะสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้มาเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องแข้งขาบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องใหญ่ไปหนาใหญ่กว่าแม่งัวต้นพี่น้องรับรองว่าใหญ่กว่าแม่ประมาณห้าเดือนได้ปะ สี่เดือนได้พี่น้องงัวสี่เดือนพี่น้องอุ้ยเบิ่งเหลี่ยมตัวเพิ่นนี่เพิ่นพี่น้อง สุดยอดพันธุกรรมพี่น้องงัวตัวนี้สุดยอดเลยนี่แม่เพิ่นบักใหญ่อีหลีแม่ใหญ่ลูกก็ต้องใหญ่พี่น้องเพราะว่าพ่อเพิ่นนี่รับรองว่าพ่อหลอดดังแล้วเนาะโอเคสิบห้าอาบานนี่ตัวนี้ดิ
ตัวนี้หมื่นหกครับ
หนึ่งหมื่นหกพันพี่น้อง แม่คือกันตัวนี้แม่สาวแม่สาวดิพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันนี่ก็เป็นตาเลี้ยงพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นหกพันก็เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเป็นแม่สาวพี่น้องเนาะสายพัฒนาของเพิ่นคือกันพี่น้อง แยกแม่มาต่อรองได้เบิดทุกโตเพิ่นว่าอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นบาทนี่ ศูนย์เก้าหก เจ็ดเก้าหนึ่ง สี่แปด ศูนย์เจ็ดเออศูนย์สี่แล้วพี่น้องสี่แปดศูนย์สี่เพิ่นว่าอ้าวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้สิบหก อ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย สี่สิบห้าแม่ลูกลูกสาวงามพี่น้องเนาะตัวนี้สิบหก แม่สาว สวยนะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง อ่ะบ่มั่นใจมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นอีกเทื่อนึง
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สี่แปดศูนย์สี่
สี่แปดศูนย์สี่เอาง่วงงามไปเลี้ยงพี่น้องเนาะแม่ลูกเพิ่นอยากได้เพิ่นอยากแยกลูกมันคันแยกลูกเท่าใด
แยกลูกเศร้าหาครับ
เศร้าหาได้พี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเป็นง่วงงามวัวอนาคตนะพี่น้องวัวอนาคตไก่พี่น้องลูกสาวเพิ่นพี่น้องเศร้าหาเป็นงัวแมงงามพี่น้องเนาะโอเค อ่ะ มันมาเด้อลูกเด้ออ่าอย่างต่อมาหาหอยมี มื้อนี้มาหาหอยมีตะเวนตะไว มื้อนี้มาไวได้หอยมีมื้อนี้สวัสดีครับมาไวมื้อนี้มาเร็วมาพอหอยมีเร็วมื้อนี้อ่ะเหลือจังไดบาดนี้ขนาดมา เร็วก็ยังเหลือหน่อย
ไปส่งคนเดียวนี่เนี่ยอาจารย์
โอ้บ่โอ้ยมาหมานเถอะ
บ่ครับผมส่งคนแล้วผมขายลงให้ครับ
โอ้มันขายแล้วขายไปแล้ว
เอาแล้วเอาไปเก็บรถดิ
เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ขายไปหมื่นหาพันหาครับ
โอ้หมื่นหาพันหาเพิ่นได้ไปแล้วหอยมีหมานแล้วบ่เหลือแล้วว่าสัตว์เพิ่นว่าอ้าวมันหมานหอยมีมันหมานผู้ใดสนใจอยากเอา อ่ามาซื้องัวน้ำเพิ่นหรือจะขายงัวอยู่ของอยู่ฟาร์มก็โทรมาหาเพิ่นได้พ่อมีอาจสามารถศูนย์ แปด ห้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สี่พ่อมีอาจสามารถพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้ มาเบิ่งแม่ลูกลูกแม่ เพิ่นได้มาทางเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกันให้โอกาสเพิ่นต่อรองเนาะอันนี้ เบิ่งบรรยากาศ พาพี่พาน้องย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องเนาะ ไปสายงัวเลี้ยงเพิ่นพี่น้องเนาะทางผิดสายวัวเลี้ยงมื้อนี้เครื่องมือบ่ค่อยดีพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยอาจระบบเสียงอาจจะบ่ชัดเจนพี่น้องเนาะระบบเสียงอาจจะไม่ชัดเจน <laughs> เรารอมาจากไหนครับมาจากไหน
ราชบุรี
ราชบุรีนายนายห่างเพิ่นจากราชบุรี
ราชบุรี
ได้กี่ตัว วันนี้
ตามหูยาวขาดเจ็บไหม
เพิ่นได้หลายเลยพี่น้องเนาะเป้าหมายกี่ตัวนะเป้าหมาย
หกสิบฟา
หกสิบกว่าหกสิบกว่าเพิ่นพ่วงหนึ่งพ่วงหนึ่งเพิ่นมาเลย โอเค <laughs> โอเคอ้าวมันหมานครับผมมันหมานอ่ะนายห่างเพิ่นหยอกนายห่างเพิ่นมาจากราชบุรีพี่น้องแม่ลูกผู้ใดเนาะสมางามพี่น้องป้าดลูกสาวงาม ใส่หอยแจ็คของหอยแจ็คหมานแล้วบ่โอ้อยู่พุ่นหมานแล้วหมานแล้วติ โอ้ลูกลูกสาวผู้ใดขึ้นมางามเถอะนี่ ลูกสาวงามงามหอยแจ็คออกมาพักผ่อนบ่ <laughs> อ่ะมันหมานเด้อหอยแจ็คเด้อโอ้ไปบ่ได้งัวตันบาดนี้ไปบ่ได้มาทางใดเนาะบาดนี้ไปทางพี่พี่น้องอ่ะมาเละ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 งัวเพิ่นผูกไว้เละครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งเตี้ยละพี่น้อง เบิ่งตลาดพี่น้องเนาะเละตุ้มเป๊ะ เชียงหวางเฮาพี่น้องเนาะพาพี่พาน้องย่างออกมาอีกโซนนึงพี่น้องเนาะทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกันเอ้าพ่อพรได้งัวงามมากพี่น้องเนาะ วัวงามพ่อพรไปหาเพิ่นพี่น้องเนาะทางพุ่น อ่ะมาสัมผัสพ่อพรเพิ่นเพิ่นได้งัวงามเพิ่นถือไว้เป็นพ่อพรกุดจุ่มเอ้าลูกสาวผู้ใดมางามได้บัด ไปแล้วลูกสาวไปแล้ว หนีจากแม่ไปแล้วพี่น้องผู้ใดลูกสาวผู้ใดงามงามพี่น้องเนาะ พ่อพ่อนได้งัวงามมาพี่น้องเนาะ อุ้ยมาเบิ่งแม่ลูก แม่เท่าพี่น้องเนาะงามงามพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอด สุดยอดวัวงามพอดี ชุดหนึ่งพี่น้องเนาะ <laughs> ลูกตัวใดโอ้มาเบิ่งหอยปีตัวพี่น้องสายเลี้ยงหอยปี สวัสดีครับ หอยปีได้ตัวใดมา
เมื่อไรมากครับ
โอ้มาหาเบิ่ง กระย้อนเพิ่นเฝ้าพี่น้องงัวงามงามหอยปีเฝ้าเลย <laughs> เพิ่นเปิดไปจังไดตัวนี้
มาสามหมื่นกว่า
โอ้ยงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากไสเนาะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่น โอ้บอกจากตาการเพิ่นพี่น้องอุ้ยงัวงาม งัวงามดีพี่น้องสายพันธุกรรมสุดยอดเลยพี่น้องเนื้อหนังตนโตงามดีสองตัวพี่น้อง เพิ่นกำลังมาเบิ่งเพิ่นกำลังมาต่อรองงามดีพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอด น่าสนเนาะห้อยปีเนาะน่าสนมันงามมาจากไสก็ลูก บ้านใดฮึ
ตะการครับ
บ้านใดฮึ
บ้านที่สุขครับ
บ้านศรีสุขเนาะลาดสมดีศรีสุข
แม่นแม่น
กุศกรบ้านเฮา อยู่บ้านเดียวกันเด้เฮาตัวนี้เป็นแม่บ่
บ่ครับสมงัวมันอยู่น้ำกัน
โอ้งัวอยู่น้ำกันสามตัว
ก็ได้เอาหลอดมาแม่แม่มันขายไปละ
หรือสองตัว
ยังสองตัวแดง
โอ้ยังสองตัวแดงตัวนี้ขายไปเท่าไหร่
ขายสามหมื่นกว่า
สามหมื่นเท่าไหร่ลูก
สามหมื่นห้า
สามหมื่นหาเป็นขายไปแล้วอันนี้เหลือตัวใดบันเท่าละตัวใด
ยังสองตัวแดง
ตัวละเท่าไหร่ลูก
คู่นี่ตัวละสามหมื่นกว่าครับ
สามอย่างฮึ
ตัวนี้สามสามตัวนั้นสามห้า
โอ้สามสามสามหาลูกพ่อใดหูบ่ลูก
ตัวนี้สามหนึ่งครับตัวนั้นเจ็ดสอง
โอ้ตัวนี้สามหนึ่งเจ้า เค เอฟ สามหนึ่งตัวนั้นเจ้าสีประดู
แม่น
เนาะ เค เอฟ เจ็ดสองพี่น้องลูกพี่ลูกน้องพี่น้องอุ้ยเป็นตัวตบงามพี่น้องเนาะ สามอย่างก่อนละดิ สามสามตัวนั้นสามห้าโอเคสามสามสามห้า อุ้ยอันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งตัวนั้นลูกเจ้าสีประดูพี่น้อง เค เอฟ เจ็ดสิบสองงามคือกันพี่น้องเนาะงามคือกันทั้งสองพี่น้องเนาะเป็นง่วงงามเพิ่น มันเกิดจากแม่สายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงามงามมาจากบัน ราชสมดีราชสมดีศรีสุขกุศกรเฮาพี่น้องเนาะตาการพืชผลบุราชทานเป็นง่วงงามขั้นแต่งเขาไห้นี่อุ้ยสุดยอดอันนี้เอาไปแต่งเขาเอาเนาะ
แม่น
เอาไปแต่งเขาเอากำลังได้อายุแต่งเขาได้เลยพอดีพี่น้องสามสามสามหาเป็นง่วงงามเพิ่น อุ้ยสุดยอดสุดยอดง่วงงามเพิ่นพี่น้องมาจากราชสมดีศรีสุข เอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าหกเจ็ดศูนย์
เก้าหกเจ็ดศูนย์อีกเทื่อหนึ่งลูก
ศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าหกเจ็ดศูนย์
เก้าหกเจ็ดศูนย์เอางัวเลี้ยงเอางัวงามไปเลี้ยงพี่น้องเนาะสุดยอดเลยสามสิบสามตัวนี้พี่น้องเนาะสูงอยู่ร้อยสามสิบห้าบวกลบงามหุ่นดีหนังดีพี่น้องว่าต้องห่วงงามล่ะตัวนั้นสามสิบห้าพี่น้องเนาะโอ้โทษโทษโทษครับผมตัวนี้สะเออโอ้โหบาทนี้ หมานหมาน อ่าสามสิบห้าตัวนี้พี่น้องเนาะเป็นงัวงามเพื่อนพี่น้องเป็นลูกงัว เค เอฟ เจ็ดสิบสองเจ้าสีประดูตัวนี้ตัวนั้น เค เอฟ สามหนึ่งลูกเจ้า เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้พี่น้องเนาะสามสิบห้า สามสิบสามสุดยอดงัวงามมือนี่ดาวเด่นอยู่นี่เลยพี่น้องเนาะอ่ะ โอ้สุดยอด ระวังระวังระวังบังให้แน่ผู้ใหญ่ๆ <laughs> มาเบิ่งงัวงามคือกันงามเนาะ นี่คือไปตอนซ่อนเบิ่งถ่ายพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ่อนครับพี่น้องอุ้ย สองตัวผู้ใดมากผู้ใดก็มากพี่น้องเนาะมันงาม สามห้าสามสามต่อเอาไหม งามงัวงามเพิ่น ยางต่อยางต่อพี่น้องเนาะเพิ่นมาจากลาดสมดีสีสุขเด้อพี่น้องเนาะโอ้ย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 เชือกเชือกเชือกอ่ะบาทสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะมาชมมาเบิ่งพ่อพรบาทนี้พ่อพรงัวงามสองตัวพี่น้องเนาะงัวงามคู อ่ะ อืมอ้าว
บอบอบอไปไล่พิษไล่ตัวนี้พิษ
อ่ะพ่อพร
งวนซื้อคู่กันมา
อืม เขาเปิดคู่ทศนี้เท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพี่น้องคู่นี่สามหมื่นเจ็ดพี่น้องแม่สาวทั้งสองสีออกเม็ดข้าวเปลือกเหนียวตัวหนึ่งสีแดงจึงคึงสามสิบเจ็ดพ่อพรเพิ่นได้มาสวยๆเป็นสายเลี้ยงมือนี้เลยพี่น้องเนาะเป็นวัวสายเลี้ยงงามๆเพิ่นอ่ะนี่คืองัวเลี้ยงงัวสายพัฒนาเพิ่นตัวละเออสามหมื่นเจ็ดพันเอาไปน้ำกันเป็นคู่ตัวนั้นสวยแดงจึงคึงตัวนี้โค้งสร้างได้ท้ายสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบทั้งสองตัวเนาะพ่อพรเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์สองห้า
ศูนย์สองห้า
หกหกศูนย์หนึ่ง
หกหกศูนย์หนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆครับผมมันมันครับผม เบิ่งพี่น้องเนาะ มา ชมบรรยากาศน้ำละกะลุยขี้ตมน้ำกันพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้มาเบิ่งงัววิดคลิปกับงัวงาม บักผูน้อยงามเพิ่นพี่น้องเนาะพูดอ่ะ มาเบิ่งผูน้อยงามเพิ่นพี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ มาเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึ่งพี่น้องอันนี้ตัวผู้แต่ว่างามเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงใดลูกไส้ผู้ใดหูบ่
ห้วยบักอีหยังละแดงหยังดอก
เออมีแดงแน่นอนมีแดงน้ำ <laughs> แน่นอนเออมีใบพร้อมเปิดไว้จังได
เศร้าสามครับ
เสาสามเป็นงัวรอพี่น้องเป็นสายหล่อเลยพี่น้องเนาะงัวรอเฮาสายรอพี่น้องเนาะ สองสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยลอยหลีพี่น้องเนาะเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้องเป็นตัวสายหล่อสายพ่อพันธุ์เอาไปเป็นพ่อขอบพ่อข่ายพ่อพันธุ์ไหนยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> เพิ่นกำลังพิจารณาอ้าวยืนให้เพิ่นดีๆลูกยืนเท่ๆยืนเท่ๆเพิ่นกำลังเบิ่ง เพิ่นงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะอุ้ยสาวยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะโอเคเป็นงัว รออ่ะ พ่อพันธุ์สุดยอดเลยยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อืม อ่ะ เบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งเพิ่นกำลังต่อรองกัน งัวงามหลายพี่น้องมื้อนี้เนาะงัวงามหลายมาเบิ่งถ่ายมันพี่น้องงัวงาม รถก็กำลังมาพี่น้องเนาะรถกำลังมาสองสาม มาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสาม
เจ็ดสามสาม
สี่ห้าศูนย์หก
สี่ห้าศูนย์หกพี่น้องเอางัวงามไปเลี้ยงเขาข้อเขาฟาร์มยี่สิบสามเปิดเปิดไปขอบคุณหลายๆมันครับผม รถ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 มาแล้วรถมาแล้วผมเห็นงัวงามตัวหนึ่งผมเดี๋ยวผมสิไปงัวงามเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พี่จิบกับงัวงามเพิ่นอ่ะ ไปไปเพิ่นกำลังต่อรองกันรถอ่ะ ครับคุณงัวงามเต็มรถเลยพี่น้องเนาะงัวงามเพิ่นเต็มรถเลย อ่ะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวเนาะพี่น้องเนาะไปปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นไปปิดคลิป งัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะมานบ่ลูกมื้อนี้ บ่สวัสดีครับตัวนี้เขาเปิดจังไดงัวงามเฮา
ตัวนี้เปิดไปสี่หมื่น
สี่หมื่นเท่าไหร่ฮึ
แน่ๆสี่หมื่นสามพันครับ
สี่หมื่นสามพันเพิ่นเปิดไว้อุ้ยมาคืองามสิพี่น้องเนาะเป็นงัวสายพันธุ์หน้างามอีหลีพี่น้องใส่ก่อน
ท้องห้าเดือน
อุ้ยพี่น้องท้องแล้วเด้นี่
ท้องกับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
อ๋อใส่กับเจ้าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าไว้พี่น้องเนาะงัวงามไปพี่น้องเนาะ
สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรก โครงสร้างสุดยอดโอ้ลูกสาวแจ็คพอตนี่พี่น้องนี่สายแจ็คพอตใส่เจ้าอเมริกันเจ็ดเจ็ดเก้าไว้อุ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
แจ็คพอตร้อยล้าน รับประกันท้องตรวจแล้ว
รับประกันท้องตรวจแล้วเรียบร้อยเปิดไว้สี่หมื่นสามพันโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกเจ็ดสองเจ็ดครับ
หกเจ็ดสองเจ็ดพี่น้อง
ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีแล้วพี่น้องถ้าได้ราคากันเพิ่นนะโอเคขอบคุณหลายๆหมานครับผมสุดยอดท้ายตลาดนะพี่น้องเขาเอ่นว่า วัวใกล้จะวายท้ายตลาดรถเขามาจอดแทนงัวแล้วพี่น้องเนาะพูดว่าอู้รถออกก็มีแล้วพี่น้องเนาะ การซื้อการขายถือว่าซื้อขายกันดีพี่น้องเนาะซื้อขายกันดีได้กำไรงามกันเนาะพี่น้องวัว กำลังมาพี่น้องโดยเฉพาะสายเลี้ยงพี่น้องเนาะ แตะกอนนี่สายเหนือมาแต่ว่าทุกมือนี่สายเลี้ยงวัวงามใกล้จะมาแล้วพี่น้องกำลังมาราคากำลังดีเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีก็อนุรักษ์ไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้แม่ลูก ลูกงามพี่น้องเนาะลูกแม่งามงามแม่เป็นสัตว์แล้วพี่น้องแม่กำลังเป็นสัตว์ของผู้ใดเนาะเพิ่นเปิดไว้จังไดเนาะพี่น้องอยากฮู้อยู่ตัวนี้ลูกสาวงาม หรือเพิ่นได้ขายไปแล้วพี่น้องแม่กำลังเป็นสัตว์พี่น้องเนาะ โอ้แม่โครงสร้างใหญ่เลยพี่น้องเนาะลูกสาวงาม เขาแม่สังบ่นี่ แม่นบ่ โอ้นี่บ่โอ้ยโอ้ยไปตอนซ่อนเด้แม่กำลังเป็นสัตว์ แม่กำลังเป็นสัตว์พี่น้องพูดอ่ะอุ้ยลูกสาวงามพี่น้องอู้แม่โค้งสร้างสุดยอดเลยใหญ่มากเลยพี่น้องถ่ายสูงร้อยหกสิบบวกลบเลยพี่น้องเนาะลูกสาวกำลังกินนมอยู่แต่ว่าแม่เป็นสัตว์แล้วพี่น้องเอาไปใส่พอดังๆได้เลยพี่น้องพูดอ่ะลูกสาวงามเดี๋ยวสิไปถ่ายลูกสาวเพิ่นเปิดไว้
เปิดไปสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันอุ้ยราคาสี่หมื่นเจ็ดพันบ่ธรรมดาโดยเฉพาะลูกสาวพี่น้องเนาะลูกสาวสวยมากเลยพี่น้องลูกสาวสวยโค้งสร้างสุดยอดบ่ต้องห่วงเรื่องโค้งสร้างเดี๋ยวไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นทั้งสี่หมื่นเจ็ดพันพี่น้องเนาะเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง อู้ลูกสาวเลี่ยมโตลูกสาวเพิ่นพี่น้องโค้งสร้างลูกสาวเพิ่นสุดยอดเลย สุดยอดมากสวยมากเลยเนาะสวยมากเลยแม่เพิ่นประมาณลูกสองเนาะ
ลูกสองโตครับ
ลูกสองโตล่ะก็กำลังเป็นสัตว์เอาไปใส่พอดังๆเอาพี่น้องเนาะหู้พอเพิ่นบ่ลูกเลย
ลูกเหรอครับ ลูกช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตเจ้าช็อกโกแลตพี่น้องเนาะโอ้ยงามงามพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดได้เลยเหลือคมเดียวโอเคขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สามสาม
สามสาม
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองปัญญาฟาร์มเพิ่นจากอาสามารถเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองก็ได้แม่ลูกลูกแม่ลูกงามงามพี่น้องรับประกันความงามเบิ้งโตจริงให้งามพี่น้องเบิ้งโตจริงให้งามผู้ใดสนใจฝ้าวโทรมาต่อรองกับผู้ใดพี่น้องทบทวนเบอร์โทรอีกกันนะลูก
เก้า
ศูนย์เก้า
สามสาม
สามสาม
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามหก
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองพี่น้องผู้ใดสนใจฝ้าวโทรมาโดยเฉพาะลูกสาวไปต่อยอดพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผมขายงัวเพิ่นพี่น้องเนาะงัวเพิ่นอันนี้เพิ่นเหลืออยู่สองตัว เพิ่นขายไปแล้วแม่เหลือ แม่เนื้อเหลืองัวโค้ง งัวโค้งเขาจักบาท
อันนี้อันนี้พ่อท้ายเหรอครับผมเจ้า
ขายล่ะโอ้ตัวนี้จักบาท
หมื่นห้า
หมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นแม่สาวพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันโอ้ขายคือกันแล้วบ่ตัวนี้โอ้ยลืม หมื่นห้าเอาอีกก็ได้เอาหมื่นห้าเนาะผู้ใดสนใจ เอางัวไปเลี้ยงเขาคอกเขาฟาร์มเป็นงัวสายไปหน้าหมื่นห้าแม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องนี่หนึ่งหมื่นกับห้าพัน ปล่อยคลิปไปละล่ะผู้ใดสนใจทบทวนได้ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันขอเบอร์โทรเพิ่นมานี่
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้าหนึ่ง
สี่แปดศูนย์สี่
สี่แปดศูนย์สี่ผู้ใดสนใจเปล่าโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเป็นแม่สาวหน่อยพออ่าเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเป็นสายพันธุ์หน้างัวงามเลี้ยงงัวงามไว้พี่น้องราคากำลังมาพี่น้องเนาะเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะสายงัวงามเพิ่นมาเบิ่งเหล่พี่น้องเนาะเหล่ทางพี่น้องเนาะ งัวเริ่มเบิดแล้วพี่น้องเนาะงัวเริ่มเบิดแล้วรถเริ่มออกเริ่มขนออกแล้วพี่น้องเนาะงัวงาม สายเลี้ยงกับกำลังเบิดพี่น้องเนาะอ่ะซาโลเล่แม่ลูกกันบ่พี่น้องตัวนี้เนาะ ซาโลเล่ รถหลายพี่น้องรถหลายรถหลายรถหลายอ่ะ ไปไป
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขายแล้ว ขายไปเท่าไหร่
หมื่นห้าร้อย
ฮะ
หมื่นห้าร้อย
นี่
ซื้อหกพันหนึ่ง
สองตัว สองตัวนี่ ปาดขายไปแล้วหมื่นห้าร้อยจะได้ลูกสาวเพิ่นงามงามเนาะลูกสาวงามลูกสาวงามครับ บ่าวคมสัน
รถอยู่ใส่ลูก
รถบ่าวคมสันเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ
โอ้ยพอถึงจะพบอยู่ได้
หนึ่งหมื่น ก็ห้าร้อยขายไปแล้ว
บ่ได้บ่ได้
มาเบิ่งว่างามเพิ่นทางพี่
มันบ่เข้าไว้ หาหมองลูกแล้วลูก ลูกเลย พอพอถึงว่าพอต้องกลับแล้ว เหลือตะลุงก่อน
ได้กันว่าล่ะ ได้กันแล้วบ่
ได้กันแล้วซื้อนี่ขายนี่
โอ้ โอ้ซื้อนี่กันนี่
ซื้อหันขายหัน
โอ
คน้ซื้อไปสามโตแล้ว
โอ้ยสมามา อันพี่น้อง มาเบิ่งบ่าวคมสัน เมื่อนี้เพิ่นอารมณ์ดีเป็นพิเศษเพิ่นได้เงินพูดอ่ะปาดเงินเพิ่นพี่น้องเนาะอ้าวโฆษณาให้โฆษณาให้โอกาสโฆษณา
วิ
ห้อย
วิทยุเก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ อ่า
ดอนยาลาด
ดอนยะลาเรดิโอ สามโมงเช้าฮอดห้าโมงเช้า เสาร์อาทิตย์ บ่เปิดตั้งแต่เพลงชาติ สติงก็บ่เปิด
ครับเอง กาธรณี
แล้วก็ตอนนี้กันแสง
โอเค <laughs> มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เป็นจังได มาคมสันปกติอยู่ว่ามื้อนี้ <laughs> โอ้ยใหญ่มันเสียได้นี่ใหญ่มันเสียได้
บ่บ่ เดี๋ยว
<laughs>
ให้กาแฟอยู่
โอเคโอเคมันหมานครับผมมันหมาน
ไปพูดไปพูดไปพูด
บ่าวคมสันมันหมาน
ยังพูดไป
<laughs> นะบ่เอาไปเลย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 ครับผม
ไป ขายแล้วนี่ขายแล้ว
<laughs> ซื้อนี่ขายนี่เพิ่นว่า เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
ขาย ขายที่มาขาย
<laughs>
ก็เลี้ยงนี่แหละเนาะลูกตัวแม่
ว่าแม่ นี่คือบรรยากาศแหละพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายวัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเบิ่งแม่สาวตัวนี้ก็งามมากตัวนี้เขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้อง ตัวนี้เปิดจักบาทครับ เปิดจักบาทตัวนี้
ตัวนี้ซื้อไว้แล้ว
โอ้ซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปเท่าบาทพอซื้อไปจักบาท
หมื่นสี่พันแปด
หมื่นสี่พันแปดโอ้เป็นตาเลี้ยงเนาะเขาแต่งให้เรียบร้อยเป็นงัวสายพัฒนาเพิ่นเพิ่นซื้อไปแล้วสี่หมื่นเออหมื่นสี่พันแปดร้อยเพิ่นขายเอาเพิ่นซื้อไปแล้วพี่น้องเพิ่นเอาไปเลี้ยงแน่เขาอยากได้น้ำละเอาไหม <laughs> เอาเขาเหลือตัวเดียวบ่
ขายแล้วครับ
ว้ายขายกันแม่สาวหน่อยไปจักบาท
แปดพันห้า
พี่น้องบ่ถึงหมื่นตัวนี้บ่ถึงหมื่น
ขายหมดแล้วขาย
เอ้ยขายไปแล้วไม่ถึงหมื่นงามเนาะเป็นงัวงามโครงสร้างได้ได้งามเพิ่น เขาให้เท่าไหร่ละมึงหันนี่คือบ่ขาย <laughs> บ่ขายเพิ่นเอาไปเลี้ยงเพิ่นได้งัวงามไปเลี้ยงแล้วบ่ขายเพิ่นว่าโอเค หมื่นแปดพันห้าร้อยตัวนี้ เบียด มักงัวอ้วนแนวนี้พี่น้องถ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงให้มันอ้วนเออหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยมันตันดีตันดีดีตัวนั้นเนาะงัวตัน
ก็ซื้อดิ ถ้าได้ขายดิ
มานแล้วบ่เดี๋ยวนี้มานแล้วบ่
มันยังบ่ได้อหย่างมากเหมือน
บ่ ย่างน้ำกลนบ่าวคมสันเด้อบ่าวคมสันมานหมานเหมือน <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเว้าผิดหม่องผิดบอลแล้วล่ะ
โอ้ยมันน้ำลายสิพงให้ กูสิกูสิเป็นว่ออยู่กับมันอยู่ดิ
<laughs> เว้าผิดแล้วล่ะ
เออ
เออเว้าไปเว้ามาเว้าซับหน้าซับหลังแล้ว
หน่อย
บ่าวคมสัน
เบิ่งแม่น้ำลายพุ่นปากล่ะ
<laughs> คนบ้านติดกันเชียงหวางตับเตาไกลๆกัน <laughs> ของเฮาเปิดจักบาท
เออ
ไม่น่าหรอก
หมื่นก็ห้าร้อยป้า หมื่นกับห้าร้อยอันนั้นหมื่นแปดอันนี้หมื่นห้าร้อย เป็นแม่สาวหรือแยกลูกมาคือโอ้แยกลูกแล้วเป็นว่าแยกลูกแล้วเป็นงัวแม่แยกลูกมาพี่น้องโอ้ราคาพี่น้องราคาน่าสนใจเลย น่าเอาไปต่อยอดพี่น้องน่าเอาไปเขาคอกเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังต่อเอากำไรต่อยอดได้ ราคาน่าสนใจเนาะน่าสนใจเพิ่นมีเบอร์โทรบอกขออนุญาต
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกแปดแปด
สามหกแปดแปด
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังเอาไปต่อเติมเอาไปสร้างกำไรงัวหัวตะลูกแรกพี่น้องยังสดๆอยู่พี่น้องเนาะมันให้นมลูกหัวตะแยกลูกมันก็เลยยังโค้งอยู่จังหน่อยพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมราคาน่าสนใจพี่น้องเนาะ
ครับขอ
เบิ่งบรรยากาศมาเบิกแม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเนาะ
เข้าหน้าเจ้าของรถได้ด้วยครับเด้อกอไก่ข้อควายสองเจ็ดศูนย์ยโสธรนะครับ
แม่สาวน้อย ขออนุญาตครับ
เป็นรถของลูกค้าผู้ใดอยู่บางงานมาจากไหน
ขออนุญาตเปิดจังไหนครับนี่
แปดพันห้าคนนี้
พี่น้อง งัวบ่ประหมื่นแปดพันกับห้าร้อยเป็นแม่สาวดิพี่น้องแม่สาวสายพัฒนาแปดพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแปดพันกับห้าร้อย
เขาก็ได้
นี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
มันรอท่านโยมันจะไปเอาลูก
แปดพันกับห้าร้อยพี่น้อง
เอาลูกรถพ่วง
เบิก อ่ะราคาสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบบวกลบเลยพี่น้องเนาะต้นโตดีน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดแปดพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เป็นงัวสายเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด
แม่น
เนาะโอเคขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่
เก้าสามหกหนึ่ง
เก้าสามหกหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนใดเลยพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นงัวสายเลี้ยงเพื่อนพี่น้องเนาะอ่ะเมื่อนี้เอาไปประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ